จะมีอยู่จำนวนไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เข้าข่ายอยู่ชั้นบน ก็คือคนที่ฉลาดตัวเป็นกรดมี mindset แข็งปัง แล้วก็ลงมือทำลงมือสร้างความสำเร็จร่ำรวย แบบว่าหลายคนคิดไม่ได้ตามไม่ทันครับ สังเกตไหมฮะ คนรวยยุคนี้ส่วนใหญ่เป็นคนรุ่นใหม่วัยละอ่อนแทบทั้งนั้น สวัสดีครับ ทุกวันนี้เราก็คงเห็นปรากฏการณ์ที่นักเรียนนักศึกษาเยาวชนคนหนุ่มสาว เขาตื่นตัวทางการเมืองกันน่าดูนะครับ หลังจากโดนกดทับกันมาอย่างน้อยๆก็เกือบ ยี่สิบ ปี ในว่าหัวฝีมันกัดหนองระเบิดปุ๊ออกมาครับ ผมว่าส่วนหนึ่งก็มาจากความเจริญเติบโตทางเทคโนโลยีที่ทำให้การสื่อสารขยายความคิดความอ่านเนี่ย มันเปิดกว้างขึ้น หลายเรื่องที่ทุกคนไม่เคยรู้ไม่เคยเข้าใจ กลายเป็นสิ่งที่ผู้คนเข้าถึงได้ง่าย คนที่เขาใฝ่เรียนรู้ขยันค้นคว้า ก็เลยได้รับอิทธิพลจากอินเทอร์เน็ตที่มีทั่วหัวระแหงกันนี่แหละครับ คราวนี้ <laughs> ไม่พูดเรื่องการเมืองดีกว่า แต่จะว่าถึงชีวิตคนรุ่นใหม่ ในวันนี้ที่เขาเติบใหญ่ในวันหน้าเนี่ย ก็ต้องเข้าใจในทฤษฎี เก้าต่อสิบ เป็นพื้นฐานนะฮะ ว่าโดยเฉลี่ยโลกของเรา ไอ้คนที่จะไปได้ดีมีเงินมีทองมีความสุขน่ะ จะมีอยู่จำนวนไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เข้าข่ายอยู่ชั้นบน ก็คือคนที่ฉลาดตัวเป็นกรดมี mindset แข็งปัง แล้วก็ลงมือทำลงมือสร้างความสำเร็จร่ำรวย แบบว่าหลายคนคิดไม่ได้ตามไม่ทันครับ สังเกตไหมฮะ คนรวยยุคนี้ส่วนใหญ่เป็นคนรุ่นใหม่วัยละอ่อนแทบทั้งนั้น แถมยังรวยแบบไม่เกรงใจใคร รวยแบบไม่ดูเวล่ำเวลา หรือจะเรียกว่ารวยเรี่ยราด มีโอกาสก็รวย ไม่ต้องดูกาลเทศะกับเขาเลย ผิดกับสมัยก่อนนะฮะ กว่าจะรวยกันได้ก็เรียกว่าต้องแก่หงำเหงือก ใช้เวลาเก็บเงินหลายปี ผมแอบสังเกตเห็นเด็กหนุ่มสาวที่ได้มากินแชร์อยู่ด้วยกันครับ คนพวกนี้เขามีความเชื่อมั่นในตัวเองทั้งนั้นแหละ นอกจากจะมีความคิดที่ก้าวหน้ากว้างไกลแล้ว ก็ยังกล้าฝันกล้าหวังด้วยนะครับ ถามว่าอะไรคือปัจจัยที่ทำให้เขาซึ่งไต่ระดับความสำเร็จมากขึ้นทุกทีทุกที ทุกคนตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าเราต้องเป็นคนคุมชะตาชีวิตตัวเองให้ได้ อย่าไปฝากความหวังไว้กับใครเป็นอันขาด ไม่ว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพยดาฟ้าดินเจ้านายญาติผู้ใหญ่รัฐบาล <laughs> บลาบลาบลา เห็นไหมครับ ผมว่าสิ่งเนี้ยเป็นสารตั้งต้นของคนรุ่นใหม่นะฮะ ยิ่งหลายต่อหลายอาชีพหลายธุรกิจที่มีมาแต่ช้านาน ถูกความเปลี่ยนแปลงของโลกสลัดทิ้งไปแบบไร้ค่าเลยครับ แล้วเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่ได้ใช้ไอเดียต่อยอด จนพบกับช่องทางจับต้องความสำเร็จได้หลายคนนะครับ ดังนั้นวันนี้ถ้าหนุ่มสาวคนไหนยังไม่ฉุกคิดยังไม่แอคทีฟ ก็คงจะไม่พ้นต้องเป็นคน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั่วไปนะครับ ทุกวันขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต แตงวรสิทธิ์